ข้ออักเสบปวดเข่า VNu ช่วยได้ การอักเสบแสดงออกด้วยอาการปวดบวมแดงร้อน มีสาเหตุจากโรคต่างๆ เช่น ข้อเข่าเสื่อมเกาต์รูมาตอยด์ เอส แอล อี สะเก็ดเงิน ปวดประจำเดือน ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ยังมีการอักเสบภายในที่มองไม่เห็น ไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อน มีสาเหตุมาจากโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ก่อให้เกิดการอักเสบในระดับเซลล์อยู่ภายในตลอดเวลา โดยที่คุณไม่รู้สึกตัว แต่มันจะบั่นทอนชีวิตของคุณให้สั้นลงในทุกๆวัน VNu ด้วยห้าส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติ จะช่วยดูแลลดอาการอักเสบทั้งหมดที่กล่าวมา VNu ไม่ใช่ยา แต่เป็นอาหารเสริมที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณ สามารถรักษาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองต่อยาที่ทานอยู่ได้ดีขึ้น ต้นทุนในการป้องกันถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นสิบเท่า หรืออาจจะเป็นร้อยเท่าในบางกรณี จนถึงวันนี้คุณจ่ายค่ารักษาตัวเองไปแล้วเท่าไหร่ จะดีกว่าหรือไม่ หากจะจ่ายครั้งหนึ่งสำหรับ VNu แล้วปัญหาทุกอย่างที่รบกวนคุณอยู่ สามารถจบลงได้อย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน และคุณสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข มาป้องกันสุขภาพของคุณในวันนี้ด้วย VNu กันนะครับ